สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลกับรายการคดีเด็ดเสาร์นี้มีคดีอะไรบ้าง คดีนี้ไปดูงานเข้าคุณตำรวจ งานใหญ่อย่างยิ่งซะด้วย
ผมร้อยตำรวจเอกจำเนียร พุทธเคงรองสารวัตรการปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลสามเสนชุดนอกเครื่องแบบได้ยินคุยกัน
คุณตำรวจออกเดินตรวจชุมชนก็ได้ยินนี่เข้าครับ
เอ็งเอายังอะเอาอะไร ตั้งวงตั้งวงเดี๋ยวข้าเป็นเจ้ามือเอง
อ้าวตายจริงตายบังเอิญมาได้ยิน แบบนี้ก็ได้ผลงานแล้วล่ะ
หาครบแล้วเหรอ โอ้โห โอ้ครบซะยิ่งกว่าครบอีกตั้งวงเลยวะล่ะห้องข้า
โอ้
เอาไว้ดิ ไปเลย
เอาเอาเอาสิได้ยินแบบนี้ก็เรียกกำลังแล้วครับ
วอวสองวสองเรียกศูนย์เรียกกำลังเสริมเรียกกำลังเสริม เล่นการพนันเล่นการพนัน มันตั้งวงอยู่ในนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าขี้เกียจขี้เกียจจับให้ละเอียดหน่อยจะได้กินเจ้ามือรอบวงแล้วเว้ย
นั่นนั่นนั่นตั้งวงเล่นไพ่อยู่นั่นกำลังพร้อม
กินรอบวงเจ้ามือหนาวเลย
ชาร์จเลย
ชาร์จพี่
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยวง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 ไม่ไพ่ว่ะ
เอาไพ่อะไพ่อะไรพี่ ก็เห็นตั้งวงอ่ะ ก็ผมตั้งวงกินจิ้มจุ่ม
เวแล้วคนละวง
เอ้าแล้วแล้วที่ที่บอกว่าเจ้ามืออ่ะ นี่ไงเจ้ามือ
งานเอาแล้ว
ครับผมมาเป็นเจ้ามือผมออกตังค์ เจ้ามือ อ่า ออกตังค์ อ่า แล้วที่ที่บอกว่าสับสับอ่ะ
นี่ไงสับอยู่เนี่ย สับหมู โอ้โหผิดหมดเลยตายชักเรียกเพื่อนมาจับวงจิ้มจุ่มว่ะเฮ้ยตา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 ยจะอายก่อนหรือว่าจะหนีก่อนดีเฮ้ยยังไงดียังไงดี
ผมไงต่อพี่
เออ
กลับโรงพักดิหรือว่าเองเนี่ยกินจิ้มจุ่มของเขาฮะไอ้เว้ยปันไอ้
เอาเอา เอาเอาด่าได้ดีด่าอีกได้ไหมผมฝากด้วยดูสิเอาซะตื่นเต้นทั้งประเทศเลยนะเนี่ยว่าแต่ไอ้พวกเนี้ยตั้งวงกินจิ้มจุ่มนี่ใช้ศัพท์เล่นไพ่ทำไมวะอันเนี้ยฮาหน่อยๆนะแต่ก็เหอะจบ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 
เป็นเจ้ามือเองเป็นเจ้ามือเองก็เลยสะกดรอยตามไปดูมีการเล่นการพนันก็จับกลุ่มกันตัดสินใจเข้าชาร์จเลยนะก็ปรากฏว่ากำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ที่ว่าเป็นเจ้ามือเองเจ้ามือเองเจ้ามือเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงข้าวเพื่อน
งานนี้ไม่มีคนผิด มีแต่คนอายนะคุณตำรวจเนอะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกจำเนียรพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องเจ้ามือเลี้ยงจิ้มจุ่ม
เรื่องนี้ไปดูวิธีจัดการคนเมาที่เข้ามาลวนลาม ได้ผลชะงัด ขอให้ดู
สวัสดีค่ะ ชื่อมะลินะคะอาภพลมูลจันทร์ค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ ที่ป้ายรถเมล์เพื่อ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยฮะอ๋ออ๋อผู้ชายคนนี้เมาพยายามลวนลามน้องสาวประเภทสองที่ถือกล้องเนี่ยแหละครับเฮ้ยจะเอาไงเอาไงจะเอาตัวรอดได้ยังไงฮะฮะ
สั่งนาฬิกา
ฮะฮะ โอ้โหฉลาดครับน้องในเมื่อไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปครับเลยแกล้งทำเป็นใบ้ครับเฮ้ยมันจะได้ผลเหรือน้อง ฮะ
สั่งนาฬิกา
อ้าวอ้าว
เฮ้ยหน้าตาสวยยืนไปเหรอ เฮ้ยเนี่ย เนี่ยนะ หน้ากิน
อ้าวได้ผลเว้ยเฮ้ยมันเชื่อเว้ยน่ะส่งภาษาใบ้ตอบด้วยโอ้โหไปดูอีกทีครับ
เฮ้ยหน้าตาสวยยืนไปเหรอ เฮ้ยเนี่ย เนี่ยนะ หน้ากิน
เออภาษาใบ้มันยังดีกว่าน้องเยอะเลยอ่ะมันบอกว่าไปนอนกันไหมใช้เวลาแป๊บเดียวมันใบ้เก่งกว่าน้องอีกนั่นเนี่ย
พูดได้ไหม
แต่สรุปว่ามันพยายามจะส่งภาษาใบ้ที่ดีที่สุดของมันมาแต่น้องก็ตอบแค่
อ๋อ
ยังไงล่ะยังไงยังไงยังไง
หน้าตาสวยยืนไปเหรอ
ยังไง
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร ในที่สุดครับมันก็ทนไม่ไหวครับก็เดินหนีไปครับ โอ้โหสุดยอดมากครับกลยุทธ์แกล้งใบ้ครับถึงจะไม่น่าฟังเท่าไหร่แต่ก็เอาตัวรอดได้ครับขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เขาก็ยังไม่หยุดความพยายามที่จะเข้ามาคุยกับเรา เขาก็เดินพุ่งเข้ามาชวนคุยว่าไปกับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มีห้องมีอะไรอย่างเงี้ยเพิกเฉยเขาแล้วแต่เขายังไม่หยุด เราก็เลยพูดภาษาใบ้เป็นแอะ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 ใส่เขาอะค่ะ ตอนแรกพูดไปเนี่ยเขาก็ยังตอบโต้เราเริ่มใช้ภาษามือเข้าไปด้วยนะคะ เสร็จเขาก็เลยหงุดหงิดแล้วก็เดินหนีไปเลย
จำกันไว้ให้ดี เจอคนลวนลาม ใบ้ใส่มันเลย ถ้ายังไม่รอดบอดใส่อีกอย่างได้แน่ๆ
ขอขอบคุณคุณอรรถพลมูลจันทร์กรุงเทพมหานครเรื่องโดนลวนลามแกล้งใบ้
เรื่องนี้ไปดูภาพมหัศจรรย์บนทางรถไฟเห็นแล้วทึ่งเลย
ผมสิบตำรวจตรีพัชรพงษ์ตุ้ยดงผอหมู่จรสามเสนมีรถไฟตรงแยกยมราช
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นรางรถไฟที่ยมราชครับกรุงเทพมหานครนี่เองพอมีรางรถไฟเห็นไฟมาก็ต้องเป็นรถไฟเหรอครับ อ่าเก่งเก่งเก่งรถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี อีอีอ่ะฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมรถไฟมันเตี้ยๆวะ ไม่ใช่รถไฟแล้ว เฮ้ยนี่มันรถยนต์โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยจะบ้าหรือเปล่า นี่มันรถยนต์เฮ้ยจะบ้าหรือเปล่ารถยนต์ไม่มีอะไรจะทำไงเนี่ยมาวิ่งบนรางรถไฟกรุงเทพกลางกรุงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมันอะไรของมันเนี่ยโอ้ไปดูกันอีกทีครับ รางรถไฟกลางกรุงเทพครับรถคันนี้วิ่งมาอย่างกับรถไฟผ่านข้ามแยกมาด้วยพอข้ามแยกมาแล้วครับก็วิ่งต่อบนรางรถไฟหน้าตาเฉยเลยโอ้โห ถ้าไม่ใช่ประเทศไทยนะก็ไม่มีที่ไหนแล้วรถยนต์วิ่งอยู่บนรางรถไฟโอ้โห ประเทศไทยชัยโย
ชัยโยนะครับชัยโย ชัยโยโอ้โหประเทศไทยประเทศไทยนะครับประเทศไทยประเทศไทยพร้อมใจชัยโย ประเทศไทยพร้อมใจกันชัยโย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีรถยนต์วิ่งขึ้นไปบนรางรถไฟโดยไม่สนใจแล้ววิ่งตรงไปเรื่อยๆแบบทำหน้าตาเฉยเมย
เดาว่าคนขับเขาคงอยากเปลี่ยนบรรยากาศขับบนถนนมาเยอะแล้ว คงเบื่อมั้ง
ขอขอบคุณสิบตำรวจตรีพัชรพงษ์ตุ้ยดงผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.สามเสนเรื่องรถวิ่งบนรางรถไฟ